ป๊าดนี่กรุงเทพบ่มันคือใหญ่คักแท้อ้าย
จังว่า อู้เบิ่งเป็นตาบุญไว้แท้
มันเป็นแต่อยู่เนาะกรุงเทพอะต่อไปอะเฮาสิได้ใช้ชีวิตนำกันอยู่กรุงเทพแล้วเด้อ้าย
หวังว่าสิมีงานดีๆเฮ็ดเด้อ
แต่อย่าให้ฮู้เด้อว่ามาอยู่กรุงเทพแล้วสิไปหลงมักสาวกรุงเทพน่ะ
ก็ของนั่นล่ะผู้บ่าวกรุงเทพแม่งเขาล่มดีอยู่จะไปหาเสื้อมันเด้อ
สิไปมีไผลูกกะเบิ่งแต่อ้ายนั่นล่ะ แต่ชุดนี้นี่มันเหมาะได้มันรอค่ะ
พอป่ะ
เฮ้ยสิ
ของกับงานเหมือนกันนั่นแหละคุณอ่ะ เอ้ยคักขนาดว่า เออลองโทรหาโมบ้างนะนัดโมไปแต่อ่ะก็เห็นจักเทีย
ลูกโทรหาแล้วแต่มันบ่รับสงสัยเหตุงานอยู่มั้ง แล้วเฮาสิไปทางไหนต่อเนี่ยอ้ายอ้ายฮู้จักทางบ่
ไอ้กับบ่ฮู้คือกันแล้วคุณย่างไปข้างหน้าคุณป่ะ ไปตามเขาเอา
ไป โอ้ยถอดเกิบถอดเกิบ
บ่ฮู้เนาะ
โอ้ยไป ปิดประตู
นกเขามาถึงร้านบ่นี่โมก็นัดร้านรู้เนี่ย
ร้านนี่ละอ้ายมันบอกว่าเป็นร้านประจำไก่ออฟฟิศมันเดี๋ยวมันกลับมามั้งไป มาเสิร์ฟ โอ้ย ปวดเหี่ยวไปของน้ำกันเด้อ
โอ้ เออเออเออไป โอ้ มันใหญ่แท้แผลมันจังหลายโตครับ
ห้องน้ำอยู่ไสวะ โอ้ย
หลุดมาจากไหนวะเนี่ย แต่ดูแล้วก็น่ารักเหมือนกันนะ สวัสดีครับคุณผู้หญิง มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
อ๋อ อายหูบ่ของน้ำไปทางใด
ถ้าห้องน้ำอ่ะอยู่ทางด้านนั้นเลยครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ให้ผมพาไปนะครับ
บ่เป็นหยังค่ะไปเองได้
แหมไม่ต้องเกรงใจหรอกครับ เห็นคุณไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะเดี๋ยวกูจะหลง อย่าเข้าห้องน้ำหรอกครับ เดี๋ยวผมสอนใช้ชักโครกให้นะไป
โอ๊ยไม่ได้ปึกปะนั่นแน่รู้อยู่ว่าชักโครกมันใส่ยังไง
ไปเถอะครับเดี๋ยวผมไปส่ง
เออไปเออ
เฮ้ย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 มึงเห็นอย่างเมียกูอ่ะ ฮ่านี่
อืม
มาแหม่
ฝากไว้ก่อนเถอะ
อย่าลืมมาเอาเด้อที่ข้านฝาก เป็นอย่างไรบ่เนี่ยมันเฮ็ดอีหยังบ่
อืมอายเจ็บบ่
บ่บ่บ่เจ็บดอก
เสือลง อ้าฟิวฟิวฟิวมานั่งมานั่งมานั่ง นี่ ก่อนนั่งก่อน
เก่งจังเลยนะ มากันถูกด้วย
ก็อาศัยถามทางเขามานี่ล่ะ เนาะ
เรื่องที่อยู่อ่ะเราดูให้แล้วนะ เดี๋ยววันนี้เข้าไปอยู่ได้เลย
ขอบใจตัวหลายๆเด้อที่เป็นธุระให้
ฟิวมีงานหยังให้เฮากับไอ้นิวเฮ็ดได้บ่
บริษัทใกล้ที่ทำงานเรานี่แหละเขาเปิดรับรปภกับแม่บ้านพอดี สนใจไหมล่ะ งั้นเดี๋ยวเราแนะนำให้นะ สั่งข้าวก่อนดีกว่า อยากกินอะไรอ่ะ
ลาบงัวก็บ่มีติ
หนูเฮ็ดได้ทุกอย่างเลยค่ะตอนหนูอยู่บ้านหนูดำนาหนูเกี่ยวข้าวแล้วหนูก็ปีนต้นมะขามด้วยค่ะ
ที่นี่ไม่มีต้นมะขามให้คุณปีนหรอกนะครับ อีกอย่างคุณก็สมัครมาเป็นแม่บ้านด้วย
<laughs> ลืมค่ะแต่หนูเฮ็ดได้นะคะหนูรักความสะอาดค่ะแบบชุดเนี่ยหนูใส่เทียเดียวแล้วหนูก็ซักก่อนกลับมาใส่สมัครงานค่ะ
เอ่อคุณไม่เคยทำงานบริษัทมาก่อนใช่ไหม
ค่ะแต่ให้โอกาสหนูนะคะหนูอยากเฮ็ดงานค่ะหนูอยากมีเงินหนูอยู่บ้านหนูก็ปลูกข้าวบ่
อ่าโอโอเคโอเค ผมเข้าใจ งั้นผมรับคุณมาเป็นแม่บ้านนะครับ
ขอบคุณค่ะหนูสิตั้งใจเฮ็ดงานนะคะ
เออผมเข้าใจนะครับว่าคุณถนัดภาษาถิ่น แต่ที่เนี่ยเขาพูดภาษากลางกันหมดเลย เพื่อการสื่อสารที่เข้าใจกัน เออคุณพูดภาษากลางได้ไหมครับ
เออ ก็พอได้ค่ะ
ไม่ใช่อะไรนะครับ ผมอยากให้ทำงานด้วยความเข้าใจที่ตรงกัน
ค่ะหนูเข้าใจ โอ้ย ตื่นเบิด ไปตาอายแล้วเข้าไป รอรอรอ
รอไป
ไปไปไปเฝ้าไป เร็วเร็วเร็ว โอ้ย โอ้สาธุขอให้ไอ้นิวได้งานหม่องเดียวกันเด้อเพียง ใส่แบบนี้ปะเนี่ย
ดีเนาะได้ทำงานที่เดียวกันทั้งผัวทั้งเมีย
นี่หัวหน้าอ้ายไอ้เอก
สวัสดีค่ะ
มาก็ไปทำงานตรวจข้างล่างให้หน่อยนะ
อ้ายไปก่อนเด้อ
เฮ้ยนี่ ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะ
แม่บ้านคนใหม่เหรอ
แมนค่ะ
เดี๋ยวไปทำความสะอาดโต๊ะส่วนตัวให้ฉันหน่อยนะ แล้วก็ชงกาแฟไปให้ด้วย
ได้ค่ะ
อ่ะ ไม่เอาดีกว่า ฉันอยากกินกาแฟร้านข้างๆอ่ะ ซื้อให้หน่อยนะ กาแฟปั่น
ค่ะ
เฮ็ดงานมื้อแรกเมื่อยบ่
บ่เมื่อยแต่เสียเงินไปสิบบาท
เสียเงินค่าอิหยัง
แต่คุณฟ้าให้ไปซื้อกาแฟแต่กาแฟมันสามสิบบาทเพิ่นให้เงินมายี่สิบก็ต้องออกเองอีกสิบบาทไง
แล้วเป็นหยังคือบ่ทวงนำเพิ่น
บ่ผู้ใดสิไปกล้าทวงโอ๊ยกินข้าวเอ้า
อ้าวว่าแล้วเชียวเมื่อเช้าเห็นแวบๆนี่พวกแกสองคนมาทำงานที่บริษัทของฉันเหรอ
เป็นไงบ้าง ทำงานที่นี่มาเดือนหนึ่งแล้ว
ก็โอเคนะเจ้านายเข้าใจดี
แต่หัวหน้ายามของอ้ายอะมักนอนหลับปล่อยให้อ้ายเฮ็ดงานคนเดียว
ยังไงก็ระวังตัวเองด้วยนะ บางคนอ่ะเห็นเราซื่อๆอ่ะเขาจะหลอกใช้เอา ฉันเคยผ่านมาแล้ว
นี่ค่ะ
ขอบใจนะที่ซื้อมาฝาก
ค่ะข้าวร้านนี้อร่อยมากนะคะ
อ่ะ ฉันซื้อขนมมาฝาก
ขอบคุณค่ะ
เอา นั่นขนมที่ซื้อมาแล้วกินไม่หมดนี่
ใช่ คุ้มมาก เอาขนมที่เหลือไปแลกกับข้าวฟรี
ฉลาดเนาะแต่พวกนั้นก็โง่ถูกหลอกใช้ง่ายมากเลย
ใช่ นี่คุณฝากซื้อขนมมาฝาก
แล้วเขาสิซื้อมาฝากเพิ่นเด้ได้เงินบ่
เออว่าเป็นหยังดอกนี่เพิ่นอุตส่าห์ซื้อขนมมาให้
เมื่อยบ่มาเฮ็ดงานอยู่นี่
บ่เมื่อยดอกแค่ได้อยู่กับอ้ายอะก็เซาเมื่อยแล้ว
อ้าวยังไม่ไปพักกินข้าวอีกเหรอครับ
ยังเลยครับ คุณปอนมีอะไรให้ผมรับใช้ไหมครับ
อ๋อพอดีผมอยากดื่มกาแฟครับเดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วไปซื้อให้ผมเลยนะครับไม่ต้องทอน
ครับ
ฉันไปซื้อเอง
เออแต่ว่า
เย็นนี้ควบกะด้วยนะฉันมีธุระ
ว่าเป็นหยังนะ เฮ้ย เฮ็ดอีหยังเนี่ย
<laughs> ก็เธอน่ารักนี่ แหม เห็นแล้วคิดถึงชุดวันนั้นเลยนะ เอาหน้าตอนนี้คนอื่นน่ะก็ไปพักหมดแล้วยังไม่ขัดขืนเลย
ว้ายอันนี้ยังเนี่ย
เฮ้ยนี่ยังวะ เฮ้ย
ทำอะไรกันอ่ะ
หัวหน้าครับไอ้ยามเนี่ยมันต่อยผมก่อนมาหาว่าผมมันไปทำอะไรเมียมัน
เขาเฮ็ดหนูอีหลีค่ะ
ไม่จริงนะครับหัวหน้าอย่าไปเชื่อถามฟ้าดูก็ได้
ใช่ค่ะ
ไม่จริงนะครับเขามายุ่งกับแฟนผมก่อน
อย่าไปเชื่อนะครับไอ้พวกเนี้ยมันโกหกคำพูดของพวกมันอ่ะก็ไม่น่าเชื่อถือหรอก
เอาล่ะเอาล่ะไม่ต้องเถียงกันอย่าลืมสิครับว่าในเนี้ยมีกล้องวงจรปิด ถ้าใครพูดไม่จริงหลักฐานชัดขนาดเนี้ยผมจัดการแน่
คือที่ฟ้าบอกว่าใช่ หมายถึงกิจเขาไปทำนุกก่อนฟ้าเป็นพยานให้ได้ค่ะ
ครับถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆคุณคงรู้นะว่าจะโดนอะไรคุณเนี่ยหลายรอบแล้ว
ไอ้เลวนั่นน่ะมันถูกไล่ออกไปแล้วนุกไม่ต้องกลัวแล้วนะ
พวกเธอสองคนนี่น่ารักจังเลยนะ ว่าแต่มาทำงานกันที่เนี่ยคงเก็บเงินได้เยอะแล้วละสิ
ก็ได้ก้อนหนึ่งแล้วค่ะเดี๋ยวเราสองคนจะลากลับบ้านหลังปีใหม่
อ้าว ไม่ได้หยุดเหรอทำไมกลับหลังปีใหม่ล่ะ
ร้านอาหารแถวห้องเช่าเขารับสมัครคนงานได้สองแรงครับผมว่าจะเก็บเงินอีกหน่อย
ขยันจัง พวกเธอยังดีฉันเนี่ยสิแม่ป่วยอยู่แท้ๆไม่มีปัญญากลับไปดูแล
แม่คุณฟ้าไม่สบายเหรอครับ
ใช่ฉันไม่มีเงิน คิดดูสิแค่ค่าเดินทางฉันยังไม่มีเลย
ใส่คุณฟ้าบอกว่าสิคืนเงินให้เฮาก่อนกลับบ้านไง
พี่เอกครับ พอจะทราบไหมครับว่าคุณฟ้าไปไหนไม่เห็นหลายวันแล้ว
ฉันจะไปรู้ได้ไงฉันไม่ใช่ฝ่ายบุคคล วันนี้ควบกะด้วยนะฉันรีบกลับบ้าน
บ่เป็นหยังนะเดี๋ยวนุกอยู่ท่า สงสัยเฮาที่ถือโกงว่าอ้าย คนเขาว่าคุณฟ้าลาออกไปแล้ว
บ่น่าเลยเงินเจ็บตั้งเป็นหมื่น
นุกขอโทษนะที่ให้เขายืมเงินน่ะ บ่คิดเลยว่าเพิ่นสิโกงแบบนี้
บ่เป็นหยังดอกเราเลื่อนกลับบ้านก่อนก็ได้
เป็นหยังคนกรุงเทพมันคือใจร้ายกับเฮาแท้อ้าย
อดทนก่อนนะนุกเราต้องผ่านมันไปได้
นุกอยากกลับบ้านอะบ่อยากอยู่นี่แล้ว
เลิกงานตั้งนานแล้วทำไมยังไม่กลับบ้าน
วันนี้พี่นิวมีควบกะค่ะ นุกก็เลยอยู่เป็นเพื่อน
ทำไมไม่กลับก่อนล่ะ นิวกลับดึกนะวันเนี้ย
ผมไม่อยากให้นุกเดินกลับคนเดียวครับ มันอันตราย
ทำไมเดินอ่ะ ปกตินั่งรถไม่ใช่หรอ
ผมไม่มีเงินครับ ช่วงนี้ต้องประหยัด
แล้วอย่าบอกนะ ว่านี่มื้อเย็น ตกลงถูกฟ้าหลอกเอาเงินไป และเรื่องงานเขาก็เอาเปรียบ ทำไมคุณไม่บอกผมตั้งแต่แรก
ผมไม่กล้าบอกครับ กลัวไม่มีใครเชื่อ
ทำไมถึงคิดว่าจะไม่มีใครเชื่อล่ะ
พวกเราเป็นแค่คนจนๆธรรมดา พูดไปคงไม่มีใครอยากเชื่อค่ะ
อย่าโทษตัวเอง คนที่เอาเปรียบคนอื่นต่างหากที่ต้องขอโทษ ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะไปตามเงินจากเขาได้ไง เพราะว่าเขาลาออกไปแล้ว แต่ผมหารายได้เสริมให้คุณได้นะ คุณสนใจไหม นก เดี๋ยวบอกนิวนะ ถ้าตัดหญ้าเสร็จอ่ะ เข้าไปซ่อมไฟในห้องผมหน่อย
ได้ค่ะคุณปอน
อ่ะ ผมให้พิเศษนะ ช่วงนี้งานเยอะหน่อย
หนึ่งพันเลยเหรอคะ แต่นี่นุกยังทำงานไม่เสร็จเลยอะแล้วมันก็มากกว่าที่ตกลงกันไว้ด้วย
ไม่เป็นไร เอาไปซื้อข้าวกินนะ และต่อจากเนี้ย คุณอ่ะเข้ามาทำความสะอาดที่บ้านผมทุกวันอาทิตย์
ได้ค่ะคุณปอน
ส่วนนิว ผมถามเพื่อนบ้านแล้ว เขาสนใจจะให้นิวไปตัดหญ้าให้
ขอบคุณมากนะคะคุณปอนที่เมตตาเราสองคน
พวกคุณขยัน ผมเลยอยากสนับสนุน
ค่ะ ตอนนี้เขามีเงินเก็บก่อนหนึ่งเขาสิได้กลับบ้านแล้วได้อ้าย
อ้ายก็เริ่มคิดฮอดบ้านแล้วล่ะ อยู่บ้านก็เริ่มสิปลูกข้าวแล้ว
จังสันเฮาลากลับบ้านจักสองอาทิตย์ดีบ่
ขอบคุณนุกหลายๆเด้อที่อยู่ข้างอ้ายตลอดมา
ก็เพราะว่านุกฮักไอ้นิวไง กลับบ้านกันนะ
เออผมแค่มาลากลับบ้านนะครับ ไม่เห็นต้องให้เงินเลย
เอาไปเถอะพวกเธอขยัน ถือว่าเป็นรางวัล แล้วก็เดินทางปลอดภัยนะ อย่าหลงบ้านนอกจนลืมกรุงเทพนะ ให้หยุดยาวไม่ได้อยู่ยาว
ไม่ลืมแน่นอนค่ะ เดี๋ยวพวกเราจะกลับมา ถ้าคุณปอนไม่ไล่เราออกซะก่อน
โชคดีเด้อ เอาแจ่วบองมาฝากด้วยนะ ครับ
คนกรุงเทพกับใจดีคือกันเนาะอ้าย
คุณปอนครับ ผมอยากกลับบ้านและได้เงินพิเศษบ้างครับ
ไม่ต้องเลยลุง ที่ผ่านมาไปเอาเปรียบเขา อยู่เวรยาวๆไปเลย และถ้าทำตัวดีเมื่อไหร่อ่ะ ผมจะให้พิเศษแบบนิวเขา
ไม่น่าเลยเรา